ที่บ้านน้อยเนี่ยใกล้ในเนี่ยคุยใกล้ในอยู่นะ
เออก็จะโทรบอกว่ากลางวันเขาไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่ไป ฟังพระตอนเย็นทีเดียวเลยเด้อไปจะได้ไม่ต้องย้อนมารับมามอดอีกอะไรเงี้ย
จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็นน่ะ ตะปองเข้ามาไม่ทันเดี๋ยวจะโทรไม่ไอ้ชายกับใครทักคนนะโทรมารับขากลับตะปองเขา
ไอ้ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูมันพูดว่าเออพี่มวยยังหมาหนูรับหมาก็ได้บอกเออก็ลองคุยกันเด้ว่าอย่างนั้นไอ้หนูจะกลับไปบ้านละมั้ง
อืม ตะปองเขาเขาบอกเขาจะมาให้ทันน่ะแล้วเราไอ้ของไกลมันกะไปได้อย่าไปกะแล้วพูดอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่การเร่งด่วนขับรถก็อย่าเลย
ก็นานนะเราก็พูดอย่างเงี้ยแล้วบอกเฮ้ยไม่ต้องกลัวแล้วหลานเยอะแยะ
อืม
เดี๋ยวโทรให้มันมารับขากลับ แกก็ไปรับหนูแล้วกัน ก็เขาก็
อ้าวไม่นอนนี่เหรอกระทับตะเข้านอนไม่ใช่เหรอ
มาคืนไอ้นาดนอนหรือเปล่าเรา
อ้าวไอ้นาไอ้นายไอ้นายมันยังนอนนะมันบอกกันเนี่ย
มันมีที่นอนไหม
ไอ้นายตอบเขาดิ เอาเสื่อไปปูนอนมีป้าม้อยหนูเอาเสื่อไปเอาหมอนผ้าห่มไป
นอนนอนหลายคนได้ไหมล่ะ
ได้ได้เขาถาม ได้อีกที่เหลือเยอะ แต่มุ้งแต่ต้องเตรียมมุ้งนะยุงกัด
มุ้งที่บ้านไม่มีมุ้งอะเด้
หนูซื้อเนี่ย ยากันยุงมาเนี่ยเอาไม่ได้เปิด
เออเออเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวชวนแม่ไม่ต้องเอามุ้งแล้ว เดี๋ยว ไม่นอนทั้งคืน
ทั้งคืน
รับเล่นทั้งคืนอีกแล้วไอ้ไอ้ทั้งคืนไอ้คนไม่เล่นจะไปนอนหลับเลิก
หลับไปเถอะไอ้ตู่กับไอ้นายหลับไปเถอะ
ไม่ ไอ้นายไอ้นายยังไม่หลับเลยบอกว่าเดี๋ยวพอเขาได้กันทีก็เฮ้ถูกอีกแล้ว
<laughs> อ้าว บอกไอ้นายเนี่ยนานๆเจอแม่เดี๋ยวทั้งคืน
ไอ้นายเขาบอกว่านัดเจอ โอเคได้เลย
อ่าจ้าจ้า เย็นเย็น
ซ้อมมือเลยนะ
ก็ว่า น้องมือ
ซ้อมรับเล่นหน้ารอเลยนะ
อ่ะนะ โอโอเคโอเค
รอตอนเย็นเลยเดี๋ยวลุงบอกให้แม่ไปรับแล้วบอกรอเลย
เออ ใช่ใช่เออโอเค
เด็กรอ อย่ามาสู้กับป้าม้วย
บอกนะแม่บอก ป้ามวยบอกว่าทั้งคืนนะวันเนี้ยอย่างเงี้ย <laughs> โอเคแค่นี้แหละ
จ้าจ้าบ๊ายบาย
จ้า ซ้อมมือไว้เลยนะ ที่ถึงก็กลัวเขาไม่ให้เล่นแน่ล่ะ ไอ้มวยไปถาม
ที่ไหนโอ้เดี๋ยวนี้เขาเปิดให้เล่นแล้ว
ไม่ใช่เขาเปิดให้เล่นแต่ถ้าเจ้าภาพไม่เล่นเล่นไม่ได้
เจ้าภาพไม่ให้เล่นใช่ใช่อยู่ที่เจ้าภาพด้วย
ต้องถามเจ้าภาพเออ แล้วเจ้าภาพ
ที่ไหนอะ
วัด อะไรนะไทยไทยเกาะ
แล้วก็
อ๋อ ก็เขาไปเล่นกันมาอยู่อะท่าก็
น้องเขยแม่ ยังไงน่ะ มึงต้องถามลูกเขา จำไม่ได้เลยคนไหนเป็นคนไหนก็พวกเนี้ยนะ
จะทำอะไรกินเนี่ย
ฮะ
นะ ไอ้
คราวนี้
ลงน้ำปลาร้าแล้วก็ทอดปลาทูที่เหมือนปลาเจ้าป่า
คราวนี้เราก็ไปถาม ไอ้ชาย
แล้วก็ผักเสี้ยนดองแล้วก็เทียมน้าแดงไม่กิน
เขาให้มาถามเจ้าภาพว่าจะให้เล่นเปล่า
น้าซื้อยำมาน้าไอเคมาเมื่อวานนะนะ
นู่นให้ไปถามนู่นนอนอยู่ในโรงนู่น พ่อมันชอบเล่นไงแล้ว
ไอ้ยำ คอหมูย่าง
อ๋อ
เอ๊ะมึงนี่เราก็ว่าอย่างเงี้ย
แล้วก็ มาให้มัน
อันนี้
เราได้เล่นกันไปละเมื่อคืนเนี่ย
นี่ลูกมันเหลือถุงก็เลยอุ่น
อันนี้เราก็ทีพี่ผึ่งว่าให้ไปถามไอ้ลาบไอ้ลาบนี่เมีย
แล้วก็ไอ้ยำมันเหลือถุงไม่ได้กินกัน
สะใภ้โต
ไม่กิน
คุณกับ มาทำบุญวัดนั้น เล่น ถึงจะกลับเช้านี่
เวลาไลฟ์สดนะทำไมชอบโทรเข้ามากันจัง ต้องอีกเครื่องหนึ่งโทรศัพท์ไว้รับอีกเครื่องนึง เพราะถ้ากำลังไลฟ์สดอยู่นี่ถ้ารับโทรศัพท์ปุ๊บนะ
ไปเลย
คนเข้านี่หายเลยนะ เอฟ ซี นะหายเลยละ มีอยู่วันนึงใครวะโอ้ อีนอมเอยนอมโอ้โหคนเข้าดูเยอะมากเลยสี่ร้อยห้าร้อย วันนั้นได้สองแสน sub อะ
ไปไหนแล้วเนี่ยคนห่อเนี่ย
ไม่สบาย
เขาบอกว่า
ไม่เนื้อไม่ตัว
ไหนไอ้ครีมมาเรียก
มียาแก้ไข้ถามเราว่ามียาแก้ไข้ไหม
ไอ้ครีมอะ โอ้
ใครจะพกมาแล้วน่ะเราก็บอกเงี้ย
ปลาร้าบ้านหนูก็หนูซื้อหมอไก่ไว้ก็ไม่ได้ซื้อไง
อืมเราก็บอกบ้านเมียไอ้บอลคงมีมั้งถ้าไม่มีนะป้าเอียด
เดี๋ยวออกไปซื้อข้างนอก
กินยาเม็ดเหลืองที่ป้าเอียดกินนั่นแหละ
แต่มีไอ้ ไอ้นั่นมันเอามา
ถ้าพักผ่อนเต็มที่มันก็หาย
ปลาร้ามันเอามานะ มันเอามาให้ไว้ในบ้านไอ้
อืมพูดถึงพลา
ขาว
ก็ถาม
แล้วมันมากินอะไร
ปลาร้านี่ก็แก้ปวด
ก็ถาม
มันเล่นในเค้กอะ
ไอ้หนูหลานคนกลางว่าของชำร่วยคิดอะไรหรือยังว่าเป็นอะไรอ่ะอ๋อ ว่าพี่หลาบเขาจะเอา ที่ร้านขายยาเขาว่าน่ะบอกไม่รู้จะเป็นอะไรดีว่างั้นนะนะ